ขอเรียนเชิญคุณเอกสุวรรณโนค่ะคณะกรรมการค่ะ เรียนเชิญคุณจรูญแสงสงวน และคุณอภิวัฒน์เลี่ยมมินกุลนะคะคณะกรรมการนะคะเรียนเชิญขึ้นถ่ายภาพ คณะผู้บริหารด้านบนเวทีในชุดที่สองเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านธงชัยคำโคตรนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวนเลขานุการคณะอำนวยการโครงการประกวดสุดยอดกาแฟไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นถ่ายภาพในชุดที่สองนะคะเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอบพระคุณผู้บริหารชุดที่สองทุกท่านนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างสักครู่ส่วนท่านอื่นยังคงอยู่ประจำที่สำหรับการถ่ายภาพในช่วงถัดไปค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ยินดีกับผู้รับรางวัลทุกๆรางวัลแล้วก็ทุกๆท่านด้วยค่ะในโอกาสนี้นะคะจะขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนโครงการนะคะดังต่อไปนี้ค่ะได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพค่ะท่านแรกขอเรียนเชิญประธานกรรมการบริหารบริษัท Big Black Box ค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะคะเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์บริษัทกาแฟพันธ์ไทยจำกัดเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการบริหารฝ่ายองค์กรสัมพันธ์บริษัทเนสเล่ไทยจำกัดเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายบริหารห่วงโซ่อุปทานเมล็ดกาแฟดิบบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน โอ อาร์ เรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการบริษัทเจริญพาณิชย์ไทยจำกัดขึ้นร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีเรียนเชิญค่ะ ถัดมาเรียนเชิญท่านกรรมการบริษัทหมื่นล้านอินเตอร์กรุ๊ปค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญกรรมการบริษัท บุษรา หนึ่งเก้าเก้า จำกัดค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัท ไฟเทค อินกรีเดียน จำกัดค่ะ เรียนเชิญผู้จัดการบริษัท วังสวิต อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านกรรมการบริษัทไทยคอมมูนิตี้จำกัดค่ะ เรียนเชิญ Sales and Marketing Executive บริษัทสบายดีจำกัด เรียนเชิญค่ะ และเรียนเชิญ Import Manager จากบริษัท Coffee Concept Retail จำกัดค่ะ ขึ้นร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะคะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทกาแฟพันธุ์ไทยจำกัดนะคะ ได้ร่วมถ่ายภาพนะคะสำหรับในช่วงของผู้สนับสนุนโครงการในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะขอบพระคุณผู้สนับสนุนโครงการทุกท่านค่ะ และขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับผู้รับรางวัลทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณนะคะท่านระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์ค่ะท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตร คณะผู้บริหารนะคะ คณะผู้สนับสนุนโครงการ แล้วก็พี่ๆเกษตรกรทุกๆท่านรวมถึงแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมถ่ายภาพในวันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนได้เลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เรียนเชิญค่ะ